อ้าวมีเข้ามานิดหน่อยนะครับกับสาวก Daiwa นะครับมาแล้วนะครับกับเจ้า Daiwa Revros นะครับสีดำทองตัวนี้ก็ยอดฮิตตลอดกาลนะครับสำหรับ สายตีเหยื่อปลอมนะต้องมีครับบอกเลยว่าต้องมีนะครับก็มีเข้ามาสามเบอร์นะครับนี่ เบอร์พันครับแหมสลับที่กันนิดนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ครับเบอร์พันครับนี่สำหรับสาย ยู แอล ครับคนที่ชอบใส่สายเล็กสาย ยู แอล ตกหมึกตกอาจินะครับแนะนำจัดเบอร์พันได้เลยนะครับเป็น spool ตื้น หล่อๆหล่อๆนะครับเบอร์ สองพัน ครับนี่สำหรับแบบว่าคนที่ชอบใส่สายใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับใส่สัก พี อี หนึ่ง หนึ่งจุดห้า นะครับก็แนะนำให้ใช้เบอร์ สองพัน ก็จะครอบคลุมนะครับหมึกได้ปลาได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เบอร์ขายดีครับตัวนี้ผมได้มาแค่สามตัวนะครับกับเบอร์ สองพันห้า นะครับเบอร์ สองพันห้า ตัวนี้ ตัวนี้เป็นรอบเร็วนะครับใครที่ตามหาอยู่นะครับตามหารอกแบบราคาไม่แรงนะเน้นใช้งานลุยๆนะครับจัดตัวนี้ได้เลยนะครับกับเจ้า Daiwa Revros อ่า ตัวนี้จะเป็นราคาใหม่นะครับเบอร์พันกับเบอร์ สองพัน นะครับราคาเดียวกัน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับส่วนเบอร์ สองพันห้าร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทค่าส่ง อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศไทย อ่าดูสเปคกันนิดนึงนะครับเผื่อใครเป็นมือใหม่นะครับนี่ gear ratio ของเขาอยู่ที่ หกจุดสอง นะครับเป็นรอบเร็วนะครับน้ำหนักตัวรอกสองร้อยสิบกรัม พลังเบรกอยู่ที่ห้ากิโลโอ้โห ตัวนิดเดียวครับแต่เบรกนี่โคตรตึ๊บเลยนะครับแล้วก็ลูกปืนสแตนเลสสี่ตลับ นะครับ จุสาย ศูนย์จุดหนึ่งสอง นะครับเอางี้ดีกว่า ศูนย์จุดหนึ่งหก แล้วกันนะครับมันก็จะประมาณสายสัก ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดแปด นะครับได้หนึ่งร้อยเมตรก็กำลังดีต่อการใช้งาน นะครับมามาที่เบอร์ สองพัน ครับเบอร์นี้ผมได้มาน่าจะสี่ตัวเองนะครับใครตามหาอยู่ผมบอกได้เลยว่าต้องรีบเลยนะครับ gear ratio หกจุดสอง เหมือนกันนะครับน้ำหนักตัวรอกสองร้อยสิบห้ากรัมก็ทำออกมาได้ดีมากนะครับพลังเบรกห้ากิโล นะครับลูกปืนสแตนเลสสี่ตลับ จุสายนะครับ ศูนย์จุดสองศูนย์ ได้หนึ่งร้อยเมตรนะก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับส่วนมากลูกค้าซื้อตัวนี้ก็จะใส่สายอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด พี อี หนึ่ง หนึ่งจุดห้า โดยประมาณ นะครับ แล้วก็เบอร์ สองพันห้าร้อย แอล ที ครับนี่เบอร์ยอดนิยมแต่ได้มาน้อยเหลือเกินนะครับ รอบเดียวกันเลยครับน้ำหนักตัวรอกเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับสองร้อยสี่สิบกรัมพลังเบรกสิบกิโล โอ้โหเบรกแบบเดี๋ยวเฟือเล่นชะโดได้เลยนะครับสบายๆนะครับ จุสาย ศูนย์จุดสองสาม ได้หนึ่งร้อยเมตรนะครับส่วนมากลูกค้าก็จะใส่กันอยู่ หนึ่งจุดห้า สอง ไม่เกินสามนะครับส่วนมากนะครับส่วนมากก็ดีไซน์สวยครับ body เป็น แอล ที นะครับมากับพร้อมชุดแต่งแขนสีทอง spool สีทองนะครับตามคอนเซปต์ Daiwa นะก็มีเข้ามาน้อยครับอย่างไอเบอร์พันเนี่ยมาสามตัว เบอร์ สองพัน น่าจะประมาณสี่ตัวส่วนเบอร์ สองพันห้าร้อย นี่มาแค่สามตัวนะครับฉะนั้นใครตามหาอยู่ผมบอกได้เลยว่าต้องรีบด่วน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 อ่ะเดี๋ยวรีบลงให้นะครับ นะรีบจัดด่วนนะครับช้าหมดอดตามเคยโอเค